นายจิรายุส ห่วงทรัพย์ สส กทม.พรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและกองทุนกล่าวว่ากมธ.ได้พิจารณากรณีต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นและมีแนวโน้มที่รัฐบาลจะผลักภาระที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลไปให้กับประชาชนโดยการขึ้นค่าไฟซึ่งคาดว่าจะสูงขึ้นถึง 5 บาทต่อหน่วยในช่วงก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนถือเป็นความห่วยแตกในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลทั้งนี้กมธ.ส่วนใหญ่มีความเห็นว่าหากรัฐบาลยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อนกรรมจะตกที่คนไทยทั้งแผ่นดิน นายจิรายุสกล่าวต่อว่าตนขอให้รักษาการนายกรัฐมนตรีเร่งแก้ไขเป็นวาระเร่งด่วนดังนี้ 1. ขอให้ยกเลิกการกู้เงินเพื่อมาชดเชยให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งกู้เงินไปแล้ว 1.1 แสนล้านบาทและมีแนวโน้มที่จะขอกู้เพิ่มอีกเนื่องจากสถานการณ์พลังงานของประเทศและโลกจะเข้าสู่โหมดราคาสูงในช่วงหน้าหนาว 2. ขอให้ยกเลิกหรือทบทวนการรับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนที่ไปลงทุนในประเทศลาวจำนวน 3,800 เมกะวัตต์ที่จะเริ่มต้นในปี 2570 เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจและความต้องการใช้ไฟถดถอยลงอย่างมีนัยสำคัญ 3. ให้รัฐบาลยกเลิกหรือชะลอการจ่ายค่าความพร้อมของโรงงานผลิตไฟฟ้าเอกชนที่รัฐบาลต้องแบกรับภาระปีละแสนล้านบาทโดยขอชะลอการจ่ายโดยเร่งนำเข้าสู่มติที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีเป็นวาระด่วนและ 4. ให้เร่งแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างบริษัทเชฟรอนและโททานกรณีแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในทะเลที่ไม่สามารถสูบขึ้นมาใช้ได้เต็มกำลังทำให้รัฐบาลต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศที่มีราคาสูงเกินจริงมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในขณะนี้หากรัฐบาลยังเพิกเฉยปล่อยให้ข้าวราคาแพงราคาค่าไฟพุ่งสูงแบบไม่หยุดก็ขอให้ประชาชนจดจำผลงานของรัฐบาลชุดนี้เลือกตั้งครั้งหน้าขอให้นึกถึงคนในรัฐบาลที่ทำเจ๊งทั้งแผ่นดิน